มาดอกนี้ฟาดคูณหกโอ้โหดอกนี้ค่ะทุกคนแมวทองจัดมาอีกค่ะทุกคนโอ้โหแมงคูณสิบสองค่ะทุกคนสวยงามจริงแมวทองโอ้โหแมวทองข้างนอกดุจริงๆนะคะทุกคนรางวัลก้อนโตฟาดก็ให้ค่ะทุกคนห้าร้อยไปแล้วค่ะทุกคนหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วแล้วก็พันทะลุเลยนะคะทุกคนนะสุดจัดจริงๆซุปเปอร์ไปเลยค่ะทุกคน
คำเตือน เด็กอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกันกับจ๋าอีกแล้วนะคะวันนี้จ๋าพาทุกคนมาที่แมวนำโชคค่ะทุกคนเอาทุนมาที่ หนึ่งพัน นะคะทุกคนนะวันนี้นะก็ติดเทอร์โบให้ก่อนแล้วกันนะเออทุน หนึ่งพัน วันนี้เราจะเล่น bet ที่เท่าไหร่ดีคะทุกคน หนึ่งพัน นี่ก็สตาร์ทไปที่ bet สิบแล้วกันค่ะทุกคนนะทุนก็เยอะอยู่นะเออกดแรกมาเข้ามาเลยค่ะทุกคนซูชิมาแบบเข้าปั้นต่อด้วยสิบแต่แตกน้ำตาจะไหลมากค่ะทุกคนแต่กินทุนเหลือเกินนะเออมาอีกอ้าวมาครับเมื่อกี้แปดแตกมาแปดโอ้โหดอกนี้ได้อยู่ค่ะทุกคนสามสิบแปดต่อเนื่องมาค่ะทุกคนเออดูทรงมาสวยนะคะทุกคนทรงมาดีแต่เริ่มต้นเลยนะหวังว่าจะปังนะคะทุกคนถ้าทรงมาดีแบบนี้จัดไปค่ะทุกคนกดลื่นไหลลื่นไหลตอนนี้ก็กดมืออยู่นะคะทุกคนอ้าคูณสองเป็นสี่สิบแปดค่ะทุกคนดอกนี้ยังไงต่อยังไงต่ออ่าตอนนี้มีกำไรนะคะทุกคนมาทรงดีแต่เริ่มต้นเลยค่ะได้กำไรมาแล้วค่ะทุกคนนะ กดไปยังไงกดไปยังไงคะเออคูณสองค่ะทุกคนยังไงคะวันนี้แมวโอ้โหแซลมอนมาเต็มเลยค่ะทุกคนโอ้โห ดอกนี้ค่ะทุกคนมาเป็นร้อยเออร้อยสี่สิบแปดเออเสียดายนะตัวคูณยังไม่เยอะนะไปก่อนค่ะทุกคนอย่ามาทำทรงดีนะคะทรงดีนะต้องดีตลอดนะจ๊ะแมวจ๋าเออแมวไม่ว่ายังไงพี่แมวจ๋าวันนี้นะวันนี้ก็เอาทุนมาที่ หนึ่งพัน เราจะมาดูว่าแมวเนี่ยจะทำให้เราต่อยอดไปได้แค่ไหนนะวันนี้ก็หวังอยู่นะเพราะว่าเอาทุนเข้ามาเยอะก็หวังอยู่อ่ะไปดูกันอือหือแตกมาดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็กำไรค่ะ กำไรอยู่นะจ๊ะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพิ่ม bet ไปกว่าเราก็ทุนเยอะอยู่นะเพิ่ม bet เป็นยี่สิบจ้ะ bet ยี่สิบเลยค่ะทุกคนอือหือดูค่ะกดไป กดไปอ้าวพอก้าวเข้าสู่ bet ยี่สิบดูนิ่งนะคะทุนดูเงียบด้วยเอายังไงคะทุนหายกำไรหดแล้วซะงั้นเอาเป็นอย่างนั้นเลยเหรอเริ่มเป็นแบบนี้เลยเหรออือหือพี่แมวจ๋าคุณเป็นพี่แมวนำโชคนะอย่ามาทำแบบนี้นะคะเออยังไงคะทุกคน bet ยี่สิบกดมือนะคะทุกคนอ้าวดอกนี้ค่ะทุกคนแซลมอนมาแซลมอนมาแล้วค่ะทุกคนอือหือดอกมาดอกเดียวแล้วก็เงียบอ่ะได้มาสิบอีกค่ะทุกคนสิบเข้าแล้วไงต่อโอ้โหคูณสองอ้ามาอ่ะขอให้มาขอให้มาเอายังไงเออมาเก็บเล็กผสมน้อยมาเอาทุกคน scatter เข้า scatter เข้าอือหือ มาแล้วจ้าเข้าฟรีเอาให้มันได้แบบนี้จ้าทุกคนยังแตกอีกนะคะทุกคนยังไม่หยุดอ่ามาดูกันค่ะทุกคนเราได้เข้าฟรีใน bet ยี่สิบนะจ๊ะแม่เอาสิมาลุ้นในฟรีนี่แหละแตกในกันไปเลยมาขอให้ปังๆนะคะรอบนี้จัดไปค่ะอือหือรอบแรกในการเล่นของเราเลยนะคะทุกคนนะเข้าฟรีมาแล้วค่ะทุกคน bet ยี่สิบยังไงอีกเจ็ดหมุนค่ะทุกคนยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ยังไงคะแมวอ่าเข้าปั้นห่อสลายค่ะทุกคนดอกนี้เอาเรื่องนะเออเอาเรื่องอยู่ สองร้อยแปดสิบแปดจ้ะทุกคนเหลืออีกห้าหมุนค่ะไปต่อโอ้โหแมวทองกวักเข้ามาเต็มเลยค่ะทุกคนคูณสามไปสิแม่เออคูณสามเท่าไหร่คูณสิบสิเออมาคือคูณสิบกับสามสิบคูณสิบนะคะทุกคนสามร้อยค่ะทุกคนดอกนั้นเออไปมาอีกอือแซลมอนค่ะทุกคนสองร้อยค่ะทุกคนโอ้โหจัดไปต่อเนื่องมาอีกสิคะมาอีกแตกไม่มากแต่แตกเรื่อยๆนะคะทุกคนแบบนี้โอ้โหดอกนี้สิคะคูณสิบสองจะแม่เออเต็มแผงเต็มกระดานเลยเออแบบนี้จ๋าจ๋าอยากได้แบบนี้ค่ะทุกคนรางวัลก้อนโตมาแล้วค่ะทุกคนฟาดมาสิคะซุปเปอร์ไปเลยค่ะทุกคนพันกับห้าสิบหกนะคะทุกคนสวยงามค่ะทุกคนจัดไปค่ะได้แล้วค่ะทุกคนนะอีกสองหมุนค่ะทุกคน ดีงามนะคะทุกคนในรอบนี้นะเออเอ้าแมวทองมาเพียบเลยจ้ะแม่โอ้โหคูณยี่สิบแล้วค่ะทุกคนชอบเวลาอยู่ในฟรีเนี่ยแมวทองมากวักอย่างเงี้ยค่ะชอบมากแต่ต้องแตกด้วยนะเออมาแบบนี้ค่ะทุกคนแตกมาค่ะทุกคนตัวคูณมันเยอะคูณมายี่สิบสี่แล้วแตกเข้าไปเอามาอีกจบก่อนนะคะทุกคนไม่มาอีกนะคะทุกคนหยุดไปก่อนโอ้โหแต่ขนาดนี้ก็ยังมาเก้าร้อยหกสิบค่ะทุกคนอ่าเอาแล้วค่ะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะคะทุกคนนะเอ้ยมาค่ะรางวัลรวม สองพันหกร้อย กับอีกสี่นะคะทุกคนกับอีกสี่บาทค่ะทุกคนหูยสวยงามอ่ะเพิ่ม bet ไปเลยจ้ะแม่เพิ่ม bet ไปเลย bet สามสิบค่ะทุกคนนะใครอยากจะตำเหมือนจ๋านะอุ้ยยังพูดไปถึงเอามาแล้วค่ะทุกคนอืมาแล้วค่ะทุกคนมาอีกแล้วค่ะมาอีกไหม scatter มาสามตัวและอีกตัวเดียวเท่านั้นอืตัว J เอาไปก่อนค่ะทุกคนฟาดตัว J เข้าก่อนมาอีกค่ะยังมีหวังค่ะทุกคนยังมีหวังยังมีหวังอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอืยังไม่จบยังไม่จบไม่แน่ไม่แน่ มาสิจะโอมจงมาโอมจงมาเลยนะคะทุกคนเข้าให้หน่อยเข้าให้หน่อยอืเอาสิยังไม่จบไม่แน่ลุ้นลุ้นเก่งแล้วนะคะทุกคนตอนนี้จ๋าเก่งมากโอ้ยมาจนได้เอออย่าทำให้ผิดหวังค่ะทุกคนพี่แมวจ๋าไม่ให้ผิดหวังจริงเข้าแล้วค่ะทุกคนเข้าแล้วจ้าเออเรามาลุ้นสเก่งเลยนะนึกว่าจะไม่มามาจนได้นะให้มันได้แบบนี้ให้มันได้ดั่งใจอย่างนี้สิจ้าแมวจ๋าอ่ะไปค่ะทุกคนโอ้โหแมวทองเข้ามาซัดมาเลยค่ะทุกคนตอนนี้คูณสิบไปแล้วค่ะมาเริ่มต้นก็แมวทองมาเต็มเลยนะคะทุกคนนะเอาอีกสิทุกคนแมวทองมาอีกแล้วค่ะทุกคนแตกด้วยจะดอกนี้โอ้โหคูณสิบแปดไปเลยค่ะทุกคนรางวัลก้อนโตฟาดเข้าให้อืมพันหนึ่งร้อยพันหนึ่งพันแปดสิบค่ะทุกคนเออไม่ใช่พันหนึ่งนะคะพันแปดสิบจ้ะแม่เออไปสิคะทุกคนเห็นไหมคะดอกนี้ถือว่าใช้ได้เออไม่ใช้ได้ดีเลยแหละอ่ะไปค่ะทุกคนเหลืออีกสี่หมุนจ้ะแม่ยังไงต่อยังไงต่ออีกสามหมุนค่ะมาอีกไหมมาอีกไหมอ่ะมาไหมอ้าวแมวทองมาสมทบยี่สิบค่ะสมทบมาอ้าวแมวทองมาอีกคุณคนยี่สิบคูณเคไปเลยค่ะทุกคนยังไงดอกนี้ฟาดเขาให้มาอีกค่ะยี่สิบสี่แตกมาแล้วจ้ะทุกคนรางวัลก้อนโตฟาดมาแล้วค่ะทุกคนเท่าไหร่จ้ะแม่เออรางวัลก้อนโตฟาดไปรางวัลก้อนโตแปดร้อย แปดร้อยค่ะทุกคนแปดร้อยแล้วเก้าร้อยค่ะทุกคนเป็นพันแล้วก็เมกะพันสองร้อยไม่อ๋อรางวัลเมกะทุกคนพันสองร้อยห้าสิบสี่ค่ะทุกคนเอาเรื่องพอได้อยู่นะคะทุกคนนะเพราะมันเป็นหมุนฟรีจ้ะแม่อ่ะหมดแล้วค่ะรอบนี้นะรอบนี้สำหรับ bet สามสิบนะคะทุกคนนะ โอ้โห สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ค่ะทุกคนสวยงามเออเข้าฟรีแบบนี้สิคุยกับเขารู้เรื่องเลยนะคะ ทุกคนแบบนี้นะแมวจ๋าน่าเอ็นดูมากนะคะ ทุกคนนะใครอยากจะตำเหมือนจ๋านะไปตำได้นะที่เดียวกับจ๋านะจ๋าปักหมุดเอาไว้นะยังไงก็สามารถกดเข้าไปตำไปอะไรได้นะวันนี้จ๋าจะเพิ่มละเพิ่ม bet อีกก่อนเพิ่ม bet เป็น bet สี่สิบจ้ะทุกคน bet สี่สิบอ่ะฟาดฟาดไปหน่อยค่ะทุกคนในเมื่อมีทุนมาขนาดนี้เราต้องใจกล้าอยากได้ลูกเสือเราก็ต้องลงทุนค่ะทุกคนจะเอาแม่เสือหรือจะเอาแม่แม่แม่แมวนะคะ ทุกคนนะเออก็ฟาดเข้าไป bet สี่สิบแล้วจ้ะทุกคนตอนนี้เอา bet สี่สิบเอาแตกนอกค่ะทุกคนแตกนอกมาเออมาค่ะทุกคนเอานอกก็ได้โอ้โหแมวทองมาดอกนี้ฟาดคูณหกโอ้โหดอกนี้ค่ะทุกคนแมวทองจัดมาอีกค่ะทุกคนโอ้โหแมงคูณสิบสองค่ะทุกคนสวยงามจริงแมวทองโอ้โหแมวทองข้างนอกดุจริงๆนะคะทุกคนรางวัลก้อนโตฟาดก็ให้ค่ะทุกคนห้าร้อยไปแล้วค่ะทุกคนหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วแล้วก็พันทะลุเลยนะคะทุกคนนะสุดจัดจริงๆซูเปอร์ไปเลยค่ะทุกคน แปดพัน กับอีกสิบหกนะคะทุกคนแมวทองจัดนอกหนักหน่วงมากเลยค่ะทุกคนโอ้โหวันนี้สุดจัดจริงๆกับ bet สี่สิบนะคะจากทุน หนึ่งพัน ฟาดไปหมื่นกว่านะคะ หมื่นสามพัน ไปแล้วนะคะทุกคนนะวันนี้ถือว่าปังมากๆนะคะทุกคนนะใครอยากจะตำอยากจะตัดจัดไปเลยนะคะทุกคนนะอยู่ที่ปักหมุดนะรู้กันนะคะใครที่เป็น เอฟ ซี จ๋านะไม่พูดเยอะนะเกมนี้นะคะอยู่ใน พี จี นะรู้กันอยู่แล้วนะสำหรับแมวนำโชคนะวันนี้จ๋าจะไปแล้วขอตัวไปถอนตังค์แล้วนะคะทุกคนนะเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยบ๊ายบายจ้า